การส่องกล้องเพื่อเย็บกระเพาะอาหารนะฮะแตกต่างจากการใส่บอลลูนในกระเพาะอาหารเมื่อกี้ก็คือมีการทำหัตถการเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะคือการเย็บหลักการก็คือเราส่องกล้องเข้าไปทางปากนะฮะแล้วก็เย็บกระเพาะเพื่อให้มันยู่เข้ามาหากันนะฮะเป็นเหมือนการลดขนาดกระเพาะอาหารให้เล็กลงนะฮะจากเดิมเนี่ยกระเพาะอาหารมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราเย็บเข้ามาจนเหลือขนาดที่จุอาหารได้เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะข้อดีก็คือเราทำให้ถุงที่เก็บอาหารเนี่ยลดลงก็รับประทานอาหารได้น้อยลงนะครับการเคลื่อนผ่านของอาหารช้าลงแล้วก็อิ่มได้นานหิวน้อยลงการศึกษาเนี่ยพบว่าวิธีนี้เนี่ยลดน้ำหนักได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในสองปีวิธีนี้เนี่ยอยู่ได้นานกว่าการใส่บอลลูนนะฮะเพราะว่าบอลลูนเราต้องเอาออกเมื่อครบปีหนึ่งแต่ว่าการเย็บกระเพาะเนี่ยจะอยู่ตลอดโดยไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมข้อดีของการเย็บกระเพาะผ่านทางช่องปากเนี่ยก็คือเราใส่กล้องเข้าไปทางปากแล้วก็เย็บกระเพาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแผลผ่าตัดที่บริเวณท้องนะฮะทำให้ตอนที่น้ำหนักลดเนี่ยก็จะหน้าท้องก็จะปกติดีนะฮะสังเกตไม่เห็นว่ามีแผลอะไรแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างใหม่นะฮะอุปกรณ์ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดวิธีนี้เนี่ยก็จะสูงตามไปด้วย